เอาละฮะเดี๋ยวเราจะพามาติดตั้งกล่องที่คันนี้กันทำไมต้องติดกล่องกล่องที่ผมแนะนำก็คันนี้เป็นเชฟเทอร์โบคู่แต่ว่าเป็นเครื่อง 1.9 นะติดกล่องแล้วได้อะไรติดกล่องแล้วได้อะไรใช่ไหมครับได้กล่องได้รีโมทได้สายไฟได้ประเทปดำได้ตะกั่วติดอยู่ในรถได้ท้ายรางแล้วก็สิ่งที่ได้เลยคือวิ่งดีขึ้นเร่งแซงสบายขึ้นประหยัดน้ำมันขึ้นจะพาไปดูขั้นตอนการ wiring สายไฟขั้นตอนการทำท้ายรางและขั้นตอนการจูนขั้นตอนการทำท้ายรางก็ไม่มีอะไรก็คือถอดออกมาถอดท้ายรางออกมา ผมอาจจะไม่ได้ทำรถแรงที่สุดหรือเร็วที่สุดแต่ผมรู้ว่าคุณต้องการอะไรนี่โคตรหล่อไอสัตว์กล่องตัวนี้ติดตั้งแล้วหมดประกันศูนย์ไหมบอกเลยนะครับ สวัสดีครับผมอ้วนจูเนอร์นะฮะก็ปกติไม่ค่อยได้เจอกันในรูปแบบนี้เท่าไหร่วันนี้ก็จะมาลงลึกรายละเอียดว่าทำไมต้องติดกล่องกล่องที่ผมแนะนำก็มีทั้งหมด3ยี่ห้อดังนี้ โอเคแต่ว่าวันนี้ผมจะมารีวิวกล่องตัวนี้ Ultra Boost ชัดไหม
อืมชัดเจน
กูซูมขนาดนี้มึงยังเดินเข้ามาอีกเหรอ
ชัดเจนเลย
โอเค กล่องตัวนี้ใส่แล้วได้อะไรบ้างประหยัดไหมแรงขึ้นไหมกูจะสลับมือทำไมติดตั้งแล้วหมดประกันไหมอยากรู้ดูให้จบคลิปครับ โอเควันนี้เราจะมาพูดถึงกล่อง Ultra Boost นะฮะตัวนี้ที่เมื่อกี้ให้ดูนะครับก็ฟังก์ชันหลักๆของเขานะครับกล่อง Ultra Boost ทำอะไรได้บ้างอันดับแรกเลยมี2โหมด ปิดไม่ใช้งานก็คือเป็น standard 1ก็จูนให้แบบแนวประหยัดอัตราเร่งดีประหยัดน้ำมัน2ซิ่งแล้วก็อีกโหมดหนึ่งก็คือ AI จะคำนวณการขับขี่ของเราว่าควรจะใช้โหมดไหน โอเค กล่อง Ultra Boost สามารถเชื่อมต่อกับมือถือได้แบบนี้ นี่ครับ ตัวโทรศัพท์เราไม่ได้แถมนะครับเรามีแอปให้เฉยๆ ก็คือสามารถปิดเป็น standard โรงงานโหมด1ที่ผมบอกโหมด2ที่ผมบอกและ AI ที่ผมบอกตามนี้ส่วนคนที่ไม่มีมือถือซึ่งคงไม่มีเพราะคุณก็ดูในมือถืออยู่น้อยคนที่จะดูในคอมใช่ไหมนั่นแน่ สำหรับคนที่ไม่อยากใช้มือถือเพื่อไม่อยากยุ่งยากบางคนถามว่าตอบคำถามไม่เคลียร์เลยใช้มือถือเชื่อมต่อผ่านบลูทูธแล้วบลูทูธที่เราใช้ได้ไหมใช้ได้เหมือนเดิมครับโอเคผ่านเลย สำหรับคนที่ไม่อยากใช้มือถือนี่นะครับเรามีรีโมทแถมให้รีโมทนี้เสียบง่ายๆครับเสียบเข้าที่กล่องนี้ปุ๊บเสียบเข้าสายให้มายาวมากสามารถอ้อมจากฝากระโปรงหน้าไปเปลี่ยนโหมดที่ฝาท้ายได้มึงก็เกินไปไม่ห้ามกูเลยตากล้อง ต้องเซ็นเซอร์อีกเห็นไหม ตรงนี้อยู่ที่ไฟหน้าข้างซ้ายนี่อยู่ที่ฝากระโปรงหลังน่ะมึงก็ยังไม่ห้าม
ตรงไหน
อ๋อโอเคห้ามแล้วห้ามแล้ว ก็รีโมทตัวนี้เราไม่ต้องยุ่งกล่องเลยบางคนเนี่ยอาจจะเอากล่องแอบเมียแอบพ่อแอบแม่หมกเพื่อนแล้วแต่แอบที่พื้นไปเปิดดูนะเผื่อเพื่อนคุณทำอยู่บางคนแอบที่พื้นแอบฝั่งซ้ายฝั่งขวาใต้เบาะในเก๊ะหลังเก๊ะหลังตู้แอร์มีมาหมดแล้วฮะที่มาแอบที่ยังไม่เคยเจอก็คือบนที่บังแดดนะยังไม่เคยมีใครขึ้นไปแอบก็วิธีเปลี่ยนโหมดก็คือกดปุ๊บจะเป็นเลข0มันก็จะวนลูปอยู่1 2 0 1 2 0ส่วนโหมด AI ต้องกดในนี้เท่านั้นมือถือโอเคตามนี้นี่คือคุณสมบัติของมันไม่ใช่คุณสมบัตินี่คือเขาเรียกว่า option ฟังก์ชันของมันแล้วกัน ส่วนวิธีการติดตั้ง เดี๋ยวจะพาไปดูว่าติดตั้งยังไงแต่ว่าเรามาถึงขั้นตอนนี้ก่อนว่ากล่องตัวนี้ติดตั้งแล้วหมดประกันศูนย์ไหมบอกเลยนะครับ หมด อ้าว รถแต่งแล้วไม่ว่าคุณจะเปลี่ยนแม็กคุณจะโหลดจัดทรงมันก็จะหมดประกันเป็นส่วนๆไปแต่ทุกคนก็ล้วนแล้วมีเทคนิคที่จะทำให้มันสามารถเข้าใช้ประกันเหมือนเดิมได้ซึ่งคุณรู้อยู่แล้วว่าทำยังไง แต่ว่า ผมก็มีเทคนิคของผมก็คือจะเป็นชุดสายไฟตรงรุ่นปั๊บนี่สายไฟตรงรุ่นเป็นยังไงแกะให้ดู เป็นไงแกะไวไหม เราก็จะเสียบปลั๊กเนี่ยครับเนี่ยปลั๊กตรงรุ่นแปะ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 เสียบทุกจุดหัวฉีดท้ายราง คันเร่งอะไรพวกนี้เสียบหมดเลย นี่ครับปลั๊กตรงรุ่นตัวนี้ต้องเสียค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมแต่ถ้าคุณไม่ห่วงเรื่องการรับประกันศูนย์แต่จริงๆอ่ะรถไม่ค่อยมีปัญหาหรอกเพราะว่าเราจูนเนี่ยเราติดตั้งโดยผู้เชี่ยวชาญติดตั้งโดยผู้ชำนาญจูนโดยคนที่ จูนนั่นแหละ นั่นแหละแล้วก็วายสายโดยช่างผู้ชำนาญเหมือนกันก็จะเป็นแบบนี้ครับตัวกล่องเนี่ยพร้อมติดตั้งสายเนี่ยสายไฟก็มีไม่เยอะครับประมาณนี้สายไฟก็เป็นสายอย่างดีนะฮะมี QC หมดนะฮะเนี่ยมีสายไฟแยกไว้เนี่ยครับตามนี้วายสายประมาณนี้วายสายอย่างดี พันมีวิธีการพันสายไฟ มีวิธีการตัดสายไฟคือบางคนอาจจะคิดว่าวายสายที่ไหนก็เหมือนกันไม่จริงครับวายสายเราจะดูระยะสายสมมติหัวปลั๊กกล่องแม่งสั้นแค่นี้สมมตินี่คือกล่องหลักเสียบคุณจะตัดตรงนี้ไหมไม่ผมก็จะตัดเหลือระยะมาตัดไกลไปก็ไม่ใช่มันก็ต้องมีระยะที่พอดีผมก็จะมีระยะของผมแล้วก็ตัดเผื่อหมายความว่าอนาคตถอดออกเปลี่ยนกล่องหรือทำอะไรใดๆมันจะไม่เสียหายเยอะบางคนเนี่ยไปตัดอยู่ตรงนี้ปุ๊บไอ้เหี้ยสั้นหน่อยวะแม่งครั้งต่อไปเละผมบอกเลยผมก็จะมีเทคนิคการตัดของผมการพันบางคนก็จะพันแบบบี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 อย่างเงี้ยมันก็จะมีการพันที่แบบมันจะมีเทคนิคอยู่ช่างสายไฟก็จะมีโดยตรงแล้วก็การบัดกรีตะกั่วอย่างดีอย่างถูกตะกั่ว5 บาท10 บาทตามร้านเนี่ยผมไม่ใช้ผมจะมีตะกั่วที่ผมเหมาจากร้านพวกขายของมือสองอ่ะช่างมาแบบของโลโลอ่ะหลอกหลอกหลอกผมซื้อของใหม่อย่างดีมีเยอะมีเยอะมึงอยู่ตรงนั้นแหละมึงอยู่ตรงนั้นแหละไม่ต้องตามมานี่ครับตะกั่วก็จะมีเส้นเล็กเส้นใหญ่ผมก็จะมีไซส์ของผม ซึ่งมันเป็นรายละเอียดบางคนไม่ได้คิดถึงหรอกว่าตะกั่วดีไม่ดีเป็นยังไงตะกั่วที่คุณภาพต่ำมันจะอยู่ได้ไม่นานขี้เกลือขึ้นง่ายคนที่จอดรถใกล้น้ำใกล้อะไรพวกนี้ก็ต้องระวังผมรับประกันว่าของผมอย่างดีเพราะว่าที่บ้านผมเป็นถ้าใครมีรู้ประวัติผมนะบ้านผมทำเครื่องใช้ไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์มาตั้งแต่เล็กๆก็จะมีความรู้เรื่องพวกนี้เราก็จะมีเทคนิคในการเลือกใช้แล้วก็เราจะมีการใส่ท่อหดท่อหดก็จะมีความหนาบางมากบางหนาขึ้นมาหน่อยแล้วก็หนาเยอะอะไรแบบนี้แล้วหลังจากใส่ท่อหดเราก็จะมีการพันพัดเทปพัดเทปเราก็จะมีพัดเทปแบบเหนียวแบบบางทีนะพัดเทปเหนียวเกินไปเวลาแกะออกมาก็จะเป็นคราบกาวเราก็จะมีพัดเทปที่มันเขาเรียกว่าอย่างดีอ่ะจะเป็นพัดเทปแบบว่ายืดหยุ่นได้ไม่ใช่พัดเทปแบบเคยเห็นพัดเทปถูกๆไหมพัดเทปดำอ่ะม้วนละ10 บาท20 บาทอ่ะเวลาพันไปเนี่ยมันจะเป็นแผ่นหนาๆเหมือนกระดาษอ่ะเหมือนกระดาษเลยอ่ะแล้วเวลาลอกมาคือไม่ต้องลอกหรอกเวลาอยู่เฉยๆมันก็จะคลายตัวของมันเองอ่ะแต่พัดเทปผมเป็นพัดเทปพันสายไฟอย่างดีเขาไม่ได้เรียกพัดเทปดำของผมมีทั้งสีดำอ่อนสีเทาสีอะไรพวกนี้แต่จะเป็นแบบบางบางเหมือนกระดาษทิชชู่เลยมันจะแนบสนิทไปกับเนื้อเลยเดี๋ยวพาไปดูตอน wiring สายไฟเลยแล้วก็อะไรอีกอะความชำนาญของสีสายไฟเพราะว่าสายไฟเนี่ยอย่างที่เห็นดูไกลๆก็ได้ไม่ต้องดูใกล้หรอกมันจะมีสีแดงสมมุติเนี่ยแดง2เส้นดำ2เส้นซึ่งน้องๆผมเนี่ยที่ wiring สายไฟเนี่ย wiring วันหนึ่งเนี่ยไม่ต่ำกว่า5คันถึง20คันซึ่งถามว่าประสบการณ์เยอะไหมก็คิดเอาเองประสบการณ์พวกนี้มันไม่ได้อยู่ที่อายุมันอยู่ที่การฝึกฝนหรือว่าการได้ลองการได้ทำเพราะบางคนเนี่ยอายุ15แต่แม่งทำตั้งแต่5ขวบโหแม่ง10ปีบางคนอายุ60มา wiring สายไฟแม่งวายได้3ปีคุณว่าใครมีความสามารถกว่ากันแต่ก็ไม่แน่บางคนอายุ60 wiring ได้3ปีจริงแต่แม่งวายวันละ20คันแม่งก็ประสบการณ์มากกว่าแต่ไปดูงานผมหน้าเฟซแล้วกันหรือว่าดูประสบการณ์ที่ผ่านมามันบ่งบอกได้แล้วว่าทำไมลูกค้าถึงมาติดกล่องที่ผมเยอะแอคหน่อยโอเคก็สำหรับท่านที่ไม่อยากเสียเงินเพิ่มแต่กลัวไม่สบายใจผมบอกไว้เลยว่าถ้าคุณดูคลิปนี้แล้วคุณสบายใจได้เพราะว่าผมไม่ได้วายแบบชุยๆแบบจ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 บไปทำรถที่ผมเนี่ยใส่กล่องที่ผมเนี่ยรอนานแค่ทำสายไฟจูนอ่ะผมแป๊บเดียวเพราะว่าผมก็มีความชำนาญในส่วนของผมผมจูนรถเนี่ยเยอะมากคือผมอาจจะไม่ได้ทำรถแรงที่สุดหรือเร็วที่สุดแต่ผมรู้ว่าคุณต้องการอะไรนี่โคตรหล่อไอ้สัตว์ขึ้นหล่อๆหน่อยนะบังขึ้นหล่อๆหน่อยโอเคก็หลังจากไม่ได้สายไฟเสร็จก็ไม่มีอะไรครับขั้นตอนก็จะมีเช่นทำท้ายรางตรวจเช็คอื่นๆคือมองสภาพห้องเครื่องแล้วมันโอเคเราก็ไม่ต้องเช็คอะไรมากพวกน้ำมันเครื่องพวกกรองอะไรพวกนี้ส่วนมากลูกค้าจะดูแลอยู่แล้วแต่ถ้าคันไหนแม่งเขินจริงผมก็จะต้องดูแต่เวลา wiring สายไฟผมเปิดฝากระโปรงมาทำท้ายรางกันรถมันโอเคอยู่เราจะไม่เช็คเพราะว่าเรารู้แล้วว่าเจ้าของรถเขาดูแลโอเคแล้วก็ขั้นตอนการทำท้ายรางก็ไม่มีอะไรก็คือถอดออกมาถอดท้ายรางออกมาการถอดท้ายรางเนี่ย บางรุ่นต้องไปโดนแป๊บหัวฉีดต้องไปขยับแป๊บคราวนี้ก็อยู่ที่ความชำนาญความถอดบ่อยไม่บ่อยของช่างคนนั้นถ้าถอดไม่บ่อยไปดัดแป๊บไปดัดท่อแอร์ผมบอกเลยว่าประสบการณ์พวกผมก็เคยมีผิดพลาดไปโดนท่อแอร์รั่วเราก็ต้องรับผิดชอบให้ลูกค้าเพราะว่าบางทีทำท้ายรางเนี่ยคิดลูกค้า500ถามว่าอุปกรณ์ที่ใช้เนี่ยมาถึง500ไหมไม่ถึงครับแต่ว่าความเสี่ยงเนี่ยมันเยอะกว่าเหมือนคนปีนขึ้นไปเช็ดกระจกบนตึก40ชั้นนะทำไมค่าแรงเขาเป็นหมื่นความเสี่ยงเขาตกลงมาคือตายเลยมึงแค่นั่งเฉยๆถูกไหมโอ้โหน้ำลาย แต่ว่าติดกล่องที่ผมเนี่ยตัวเนี้ยท้ายรางผมไม่ได้คิดเพิ่มนะก็คือตามนี้เลยพร้อมติดตั้ง wiring สายไฟอย่างดีเท่าที่เล่ามาเนี่ยแบบนี้เลยแล้วก็ทำท้ายรางให้ด้วยแล้วก็จูนด้วยเดี๋ยวจะพาไปดูขั้นตอนการ wiring สายไฟขั้นตอนการทำท้ายรางและขั้นตอนการจูนดูทั้งหมดเลยแล้วก็ทุกอย่างมีมาตรฐานหมดอย่างเช่นท้ายรางถอดออกมาต้องดูนู่นดูนี่ให้ดีแหวนทุกอย่างต้องอยู่ครบแหวนไม่ดีต้องเปลี่ยนถอดออกมาแล้วก็มีเทคนิคการหนุนบางคนใช้อีแปะบางคนใช้แหวนบางบางคนกึงใส่รายละเอียดตรงนี้มีนิดหน่อยแต่ว่าไม่ได้สำคัญผมก็ทำตามสูตรของผมพอประกอบท้ายรางเสร็จขั้นตอนต่อไปก็คือติดตั้งกล่องหลังจากวายสายเสร็จแล้วติดตั้งกล่องติดตั้งกล่องก็ไม่มีอะไรครับก็แค่เสียบเข้าไปเสียบเข้าไปในนี้ปุ๊บเข้าคอมจูนได้เลยคือผมนี่แหละเป็นคนจูนรถที่ติดตั้งกล่องที่ผมไม่ได้ให้ใครจูนผมจะจูนเองทุกคันติดตั้งกล่องนะติดตั้งกล่องที่ผมไม่ว่าตัวไหนผมจะจูนเองทุกคันแต่ถามผมไม่วายสายด้วยไหมไม่ไหวแล้วคือแรกๆสมัยก่อนถ้าใครที่ติดตามผมผมวายเองหลังๆติดพุงเพราะว่ารถเนี่ยกล่องแม่งเริ่มอยู่ข้างล่างรุ่นเก่าๆเมื่อก่อนผมวายอยู่ข้างบนหน้ารถเอ้ยเท้ากระโปรงทำนู่นทำนี่เดี๋ยวนี้ต้องไปแอบต้องไปเงยโอ้ไม่ไหวคอจะเคลื่อนเอาโอเคตามนี้มีรีโมทมีแอปให้แล้วก็ฟังก์ชันกล่องอีกหน่อยนึงกล่องตัวนี้สามารถจูนแรงดันได้แรงดันเยอะน้อยมากอะไรประมาณนี้จูนได้จูนยกหัวฉีดจูนเพิ่มนะก็คือจ่ายน้ำมันมากน้อยอะไรแบบนี้แล้วก็ปลด boost จูน air flow คัด boost คัด map อะไรพวกนี้แต่ว่าไม่มีคันเร่งไฟฟ้าแต่จะทำให้คันเร่งมันไวขึ้นได้โอ้ยแสบคอแป๊บนึงเอาต่อเลยต่อไปก็จะเป็นติดกล่องแล้วได้อะไรติดกล่องแล้วได้อะไรใช่ไหมครับได้กล่องได้รีโมทได้สายไฟได้ประเทปดำได้ตะกั่วติดอยู่ในรถได้ท้ายรางแล้วก็สิ่งที่ได้เลยคือวิ่งดีขึ้นเร่งแซงสบายขึ้นประหยัดน้ำมันขึ้นแล้วก็เสียตังค์ตามนั้น ก็วันนี้ผมจะพาไปดูการติดตั้งกล่องเดี๋ยวผมจะไปติดในรถคันนี้เลยนี่ คันนี้นะครับรถผมเองคันนี้เป็นเชฟเทอร์โบคู่แต่ว่าเป็นเครื่อง 1.9 นะใครที่ติดตามอยู่ก็คงจะเห็นแล้วถ้าอยากดูคลิปเต็มๆของคันนี้เลยก็ตามดูท้ายคลิปก่อนแล้วกันส่วนวันนี้ผมมีกล้องเขาไม่ได้สปอนเซอร์ผมนะแต่ว่าพอดีผมซื้อกล้องมาใหม่ผมก็เลยอยากจะมาโชว์หน่อย จะเอามาถ่ายคันนี้แหละว่า จะมาถ่ายคลิปหลังจากคันนี้แหละว่าจะถ่ายให้มันเยอะขึ้น
ที่สั่งมาแล้วเอาตัวมาเลย เดี๋ยวแค่ สิ่งที่ผมใฝ่ฝันมานานครับ memory card มีรอยฉีกอยู่ เอาเลยนะ เอาดูผม GoPro 9เนี่ย ชัดป่ะ โอเคก็เฟี้ยวดิ เดี๋ยว ใส่เมม ไม่ติด เย้เคมาแล้วมาแล้วมันจะขึ้นเลข9ไม่ขึ้นไหมนี่เลข9มาแล้วกดเฟี้ยว ตั้งมาสามเลย
โอเคแบตมี 8% ไอ้เหี้ยถ่ายไม่ได้ใช้กล้องเดิมนะครับ ไอ้เหี้ยกะว่าจะถ่ายอย่างดีแล้วดิ แบตมี 8% แม่งเอ้ยกะว่าจะฉลองกล้องใหม่ซะหน่อยเอาไปถ่าย แต่ว่าแม่งเฟี้ยวเนี้ยสวัสดีครับ เห็นป่ะมันมีกล้องหน้าเวลาเราไปถ่ายที่ไหนเราก็ยังเห็นตัวเองไงสวัสดีครับสวัสดีครับเฟี้ยวไหมเฟี้ยวว่ะ ไอ้พวกนี้ไม่เห็นแล้วก็อีกอย่างหนึ่งมันไม่ต้องมีกรอบเพราะไอ้พวกนี้ต้องมาถอดกรอบใส่โอเคงั้นเดี๋ยวเราจะเปิดไอ้ที่เนี่ยชาร์จไว้ก่อน
แกะทำไมเนี่ย
นั่นน่ะดิ
ไม่รู้ไงนึกว่าแบตมี
ประเด็นน่ะซื้อมาทำไม คือซื้อมาจะมาถ่ายคลิปคันนี้ซะหน่อยเฮีย ไม่ได้ไม่ได้โอเค เราเลยเรื่องกล้องไปเลยแบตแม่งหมดเดี๋ยวเราจะพาไปติดตั้งกล่องชุดนี้กันซึ่งติดตั้งในคันที่ผมบอก คันนี้จะเป็นไวริ่งแบบสายไฟอันนี้นะฮะเพราะว่ามันไม่มีปลั๊กตรงนู้นมันยงยางสำหรับผมนะแต่ถ้าเป็นรถใช้งานป้ายแดงใหม่ๆกลัวหมดประกันก็ต้องเป็นตัวนั้น โอเคตัดภาพไปที่รถเลยเพื่อ เอาละฮะเดี๋ยวเราจะพามาติดตั้งกล่องที่คันนี้กันก็คันนี้เดี๋ยวช่างตังจะไวริ่งให้ดูนะฮะรู้จักตังจระเข้ไหม นี่สวัสดีผมอีกทีนึงแน่ไอ้เหี้ยเป็นเหี้ยไม่รู้ ไปเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการไวริ่งกันว่าเนียนจริงอย่างที่ผมบอกไหม ก็เรียบร้อยแล้วฮะสำหรับการติดตั้งกล่อง Ultra Boost นะฮะนี่ครับติดตั้งเสร็จก็ขันน็อตเข้าแบบนี้ได้เลยถ้ากรณีที่รถมีปัญหาผมบอกไว้ก่อนเราดับกุญแจรถถอดกล่องออกฟังกูอยู่ไหนฮะ ไอ้สัตว์
ฮะ
ปลั๊กอุด
ไม่มีพี่ใหญ่ไม่ได้เอามา
เอาไปเอาปลั๊กอุดมายิ้มกันนี้เร็วด่วนเลย เดี๋ยวถ่ายอยู่ เอามึงอะเร็ว
ไม่บอกท็อป
ไปเอาปลั๊กอุดมา ก็คือเวลาที่รถมีปัญหาแล้วอยู่ต่างจังหวัดให้เขาเช็คแล้วเขาบอกว่ากล่องเสียสมมุตินะแต่กล่องอาจจะไม่ได้เสียหรอกแต่เขาสงสัยให้เราถอดออกได้ข้อดีของมันแล้วเสียบปลั๊กนี้เข้าไปที่มีมาให้เนี่ยเสียบเข้าไปเนี่ยคือรถ standard สายไฟที่ตัดทั้งหมดจะถูกวนเข้าหากันที่ปลั๊กตัวนี้มันจะวนตรงนี้คือรถ standard คุณสามารถไล่อาการรถได้เลยไม่ว่าจะเกิดจากกล่องมึงเป็นเหี้ยอะไรของมึงเนี่ย
แข่งอยู่
แค่วายสายพอออกไปได้แล้ว รำคาญที่หายแล้วโอ้โห ก็คือ อ้าวโหไอ้เหี้ย ก็เนี่ยนะฮะก็คือตัวปลั๊กอุดเขาเรียกปลั๊กอุดจะมีให้ทุกคันจะใส่ไว้ในเก๊ะ อ่ะแล้วก็ บางทีอ่ะโหผมเจอไม่ใช่บางทีหรอกส่วนมากไม่ได้เป็นที่รถไม่ได้เป็นที่กล่องหรอกแต่ว่าช่างที่ไม่มีความรู้เรื่องกล่องจะโทษกล่องก่อนเราก็เลยต้องมีปลั๊กอุดให้เพื่อเวลามีปัญหาเราจะได้สามารถไล่รถได้ง่ายพอไล่เสร็จก็กลับมาใส่เหมือนเดิมหรือยามจำเป็นถอดออกไปขายแค่กล่องไปจำนำแค่กล่องเอาไว้นี่ไว้ ใครเดือดร้อนถอดกล่องมาจำผมได้ติดไป 9,900 ผมจำให้ใบละ 20,000 หลอกหลอกหลอก ก็คือถ้าเดือดร้อนจริงๆอาจจะมาแบบเอ้ยผมต้องใช้เงินเดือนนี้จ่ายค่าห้องแค่ 2,000 สมมุตินะอ่ะ 2,000 ผมไหวไม่คิดดอกเบี้ยผมช่วยเอากล่องมาวางไว้ที่ผมอุดปลั๊กขับไปก่อนเอาเงินไป 2,000 มีเงินมาถ่ายออกอ่ะไปพี่ผม 3,000 โอเคได้แต่ถ้ามากกว่า 4-5,000 เนี้ยโอเคไม่ได้ละคุณเอาไปขายเถอะผมช่วยได้เท่าที่ช่วยแต่ต้องติดที่ผมนะกล่องอ่ะหลังติดตั้งเสร็จสตาร์ทอะไรใช้ได้ปกติครับเดี๋ยวนะผมข้ามขั้นตอนไปเดี๋ยวเรามาโชว์เรื่องการ wiring ก่อนก็อย่างที่ดูคลิปไปเมื่อกี้นี่ฮะจะเนียนแบบนี้เลย สายไฟจะถูกต่อเข้าแบบนี้ดูดิพันเทปจะไม่หนาเป็นมีพันเทปตัวหนาๆไหมไปเอามาเทียบดินี่ครับมันจะแนบสนิทเป็นเส้นแบบนี้เลยนี่สายไฟแค่นี้เองจริงๆมันไม่ได้ยุ่งยากเนี่ยเล็กแค่นี้ดูใกล้ๆเห็นป่ะซูมยัง
ถูกแล้ว
เนี่ยเล็กแค่นี้เองไม่ได้เนี่ยเล็กกดเนี่ยเล็กเท่าสายไอ้นี่รถเดิมอันนี้สีดำนี่ของเดิมรถที่เราเพิ่มเข้าไปแค่2เนี่ยอ๋ออันนี้ก็บางนี่หว่าอันนี้ก็บางมันจะมีแบบพวกที่มันม้วนแล้วถูกๆมันหนาๆเนี่ยอันนี้มันบางแบบ อ่ะ ผมใช้ก็จะมีแบบนี้เวลาของขาดไม่งั้นส่วนมากจะใช้แบบนี้ตัวนี้จะบางมากดูดิเนี่ยบางแบบเห็นป่ะมันบางแบบบางแล้วมันจะรัดได้เนียนไงเวลาเราพันอ่ะเนี่ยอย่างสมมติเนี่ยพันแล้วมันจะเข้ารูปแบบนี้ เห็นปะมันบางจนตรงนี้จะเป็นเส้นๆเนี่ยพอพันแล้วก็จะเป็นเส้นๆเห็นปะ มันจะบางมากแล้วเวลาแกะออกจะไม่เหนียวติดสายจะไม่หนึบคือแกะง่ายแล้วมันก็แน่นหนึบไม่หลุดไม่ลอกด้วยครับคุณภาพของตะกั่วหัวแรงที่ใช้หัวแรงใช้ความร้อนถึงไหมหัวแรงเนี่ยมีตั้งแต่20 บาทตามตลาดนัดของถูกๆก็100 กว่าบาทแต่ของผมจะใช้ฮักโก้แท้เพราะว่าที่บ้านผมใช้มาตั้งแต่ผมเด็กๆตัวของแท้นี่ก็อยู่เมื่อก่อนมัน600-700 เดี๋ยวนี้น่าจะเกือบพันแล้วล่ะก็พังบ่อยครับไม่ใช่พังอะไรนะเดินเหยียบบ้างบางทีวางอย่างเงี้ยลูกค้าเตะบ้างถอยรถมาหน่อยนึงเหยียบบ้างอะไรบ้างแล้วก็ตะกั่วก็จะเป็นตัวที่มันหนาหน่อยไม่ใช่เส้นบางแล้วความร้อนต้องถึงเพราะว่าการที่จะเอาตะกั่วละลายเข้าไปโดนเนี่ยถามว่าความร้อนเท่าไหร่ก็ได้แต่ความร้อนที่ดีก็คือของแท้มันจะมีอุณหภูมิของมันอยู่แล้วก็ตะกั่วมันก็จะมีจุดละลายของมันอยู่บางตัวแม่งละลายเร็วพอเร็วหยดสมมติตะกั่วบางหน่อยนะเวลาแล้วหัวแรงของเทียมนะร้อนจัดไอ้ตะกั่วนี่จุดเดือดแม่งต่ำจี้ปุ๊บเป็นน้ำหยดโดนรถโดนอะไรละลายอีกโอ้โหหลายอย่างถามว่านี่โดนหยดบ้างไหมมีแต่ว่าน้อยที่สุดเท่าที่เคยลองแล้วพัดเทปสำคัญหัวแรงสำคัญกรรไกรอีกกรรไกรตัวนี้สั่งมาจากญี่ปุ่นไอ้ที่นี่เริ่มโมแล้ว ไอ้สัตว์นี่คือกรรไกรธรรมดาทั่วไปจริงๆผมจะสมัยผมวายสายนะผมจะมีครีมของผมจะเป็นครีมปอกที่ปอกง่ายแต่ว่ามันหายบ่อยก็เลยต้องซื้อแบบนี้80 บาทมั้งตัวใหญ่ตัวเล็กก็40-50มันหายบ่อยมันก็เลยต้องเป็นแบบนี้แหละครับเพราะว่าตัวที่ผมใช้เนี่ยโอ้โหตัวนั้นประมาณ400มั้งไอ้เหี้ยเดี๋ยวหายเดี๋ยวหายเลยไม่คุ้มกันก็จะประมาณนี้งานก็จะเนียนสายก็จะยาวคือคุณสามารถเนี่ยเอากล่องมาแอบตรงนี้ได้เนี่ยสมมติกลัวเมียเห็นไงกลับบ้านไปนี่มาดูแบตผมอยู่หลังรถ ใช่ป่ะคุณก็เอากล่องไว้นี่เลย เมียไม่เห็นแล้วนี่ใครจะรู้ว่าติดกล่องมา
แล้วถ้าฝนตก
อ่ะเนี่ยมึงดูดิเห็นป่ะ
ใครจะไปรู้
เนี่ยรู้นี่ติดอะไรมาไม่มีกล่องกูมีที่ไหนบ้าเปล่า
ถ้าเมียถามสายไฟข้างรถอ่ะ
ตามนั้น นี่เหรอสายแบตไงพ่วงแบต โอเคหยอกหยอกหยอกนี่ก็รีโมทครับเอาสว่านมาได้เจาะกระจกนี่หน่อย เดี๋ยวเราจะเอารีโมทเข้าไปข้างในไงใช่ไหมล่ะเพราะว่ามันผ่านรีโมท ไอสัตว์ ตัวกล่องนี้ไม่มีปุ่มใดๆทั้งสิ้นนะฮะเราใช้งานผ่านตัวนี้เลยมาเปิดกุญแจ on หน่อยดิเดี๋ยวเปิดปุ่มให้เขาดูนี่ครับตัวกล่องเนี่ยคือสามารถไปแอบที่ใต้นี้ได้ใต้ช่องแอร์ใต้อะไรเดี๋ยวจะไว้ในเก๊สสวยๆหล่อๆได้หมด พอเราเปิดกุญแจ on ก็จะติดแล้วเลข0นี่คือปิดกล่องโหมด1นี่คือก็อยู่ที่ผมจูนว่าผมจะจูนอะไรลงไปในเลข1เลข2ก็อยู่ที่ผมจูนส่วนที่เหลือก็จะเป็นการเชื่อมต่อผ่านแอปเดี๋ยวเชื่อมให้ดูเลยดีกว่าเชื่อมต่อผ่านแอปง่ายมากครับบลูทูธที่รถใช้อยู่ก็ไม่เป็นไรครับเราสามารถเชื่อมได้เชื่อมง่ายๆครับกดเชื่อมต่อเนี่ยมันค้นหาเสร็จปุ๊บเจอแล้วมันให้กดยืนยันเนี่ยเสร็จแล้วดูนะผมกดเปลี่ยนโหมดตรงนี้ เลข1เลข2 AI เห็นปะกดเลข1ตรงนี้ก็ไปเปลี่ยนตรงนู้นกดเลข2ก็เปลี่ยน AI ก็เปลี่ยน สมมุติผมจูนให้ไปเสร็จแล้วผมจูนไปพอดีแล้วผมบอกว่าผมจูนไปพอดีแล้วเราสามารถ เนี่ยเดี๋ยวบอกอีกนิดนึงก่อนเดี๋ยวเพิ่งไอ้พวกนี้เราจะไม่เอาขึ้นมาโชว์ให้มันเกะกะเลยก็ได้เราแอบไว้แม่งหมดเลยใต้เบาะมองไม่เห็นเลยเรามาใช้ที่ตัวนี้ตัวเดียวก็ได้ถูกป่ะไม่มีใครเห็นนี่นะผมบอกให้แอบไปหมดเลยเมียไม่รู้แอบไปหลังเก๊ะเลยเปิดมาเฮ้ยไม่มีเนียนๆเราก็มาใช้ที่ตัวนี้เอาใช้แค่โหมด1พอโหมด2พอโอเคตามนี้ก็ไปแอบกันเอาเองนะฮะแล้วก็เมียที่ดูอยู่ก็ไปรื้อหลังเก๊ะดูระวังเจอตังค์ผมบอกไว้ก่อนมันไม่ได้แอบแค่กล่องหรอกเชื่อผมคนที่เอากล่องไปแอบแล้วแอบไว้ลึกๆมันไม่ได้มีแค่กล่องลองดูหลายๆซอกหลายๆมุม ที่ที่แอบตังค์มีหลายที่เดี๋ยวมาดูคลิปต่อไปก็ได้เดี๋ยวหาให้ดู ต่อก่อนสมมติคนที่ติดไปแล้วผมจูนไปน้อยหรือจูนไปเยอะแล้วอยากได้เพิ่มให้ไปกดปุ่มนี้เอา สามารถจูนเพิ่มได้เป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยจะเพิ่มกี่เปอร์เซ็นต์ก็เพิ่มไป จะลดกี่เปอร์เซ็นต์ก็ลดไปเบาเสียงเพลงหน่อย เนี่ยครับเพิ่มลดได้นะฮะแล้วก็เป็น standard ได้ จูนไปแล้วบอกว่าเฮ้ยอยากให้มันแรงกว่านี้อีก 10% หรือว่า อยากได้ควันนิดนึงหรือว่าควันเยอะไปก็ลดลงได้แต่ส่วนมากผมจูนไปจะไม่เยอะครับจะแค่พอดีพอดีหรือไม่มีเลยจะไม่แบบท่วมแบบที่เห็นกันว่าออกตัวแล้วดำไม่มี แล้วก็ ถ้าเขาอยากได้เขาก็ไปปรับเพิ่มของเขาเองแต่ผมจะจูนไปแค่พอดิบพอดีจะไม่เค้นรถจนเกินไปจะไม่ทำให้รถของคุณมีปัญหาส่วนใครที่อยากจูนละเอียดลึกกว่าที่ผมบอกแบบนี้อยากลึกกว่านี้นะกดเข้าไป Advanced จะจูนได้ตามรอบเครื่องยนต์ตั้งแต่ 1,000 รอบจนถึง 4,500 รอบหลังจาก 4,500 รอบจะเป็นอันเดียวกับ 4,500 รอบคือสามารถเพิ่มรถได้แบบนี้เลย เนี่ยเพิ่มจนสุดก็ได้เนี่ยดูให้ดูนะ เพิ่มเสร็จปุ๊บปล่อยไว้มัน save เอง จบ เซตเป็นค่าเดิมลงมาที่เดิมปุ๊บจบ ก็ตามนี้นะฮะสำหรับวิธีการติดตั้งวิธีการใช้ข้อดีของกล่องข้อเสียคือเสียตังค์ ข้อเสียคืออาจจะทะเลาะกับเมียได้ถ้าคุยกันไม่เข้าใจ ตังดักกุญแจหน่อย แล้วก็ ฝากไว้นิดนึงนะฮะสำหรับคนที่อยากดู คลิปที่ผมจูน คันอื่นๆก็ไปหาดูได้พิมพ์เข้าไปใน YouTube ว่าอ้วนจูนเนอร์หรือพิมพ์เข้าไปใน Facebook ว่าอ้วนจูนเนอร์หรือจะพิมพ์เข้าไปใน IG ว่าอ้วนจูนเนอร์หรือจะพิมพ์ใน TikTok ว่าอ้วนจูนเนอร์คือมึงจะพิมพ์ในไหนก็ได้แม้แต่ Google ว่าอ้วนจูนเนอร์มันก็จะขึ้นข้อมูลทั้งหมดแล้วมึงจะเดินหนีกูไปไหนครับเนี่ย อ๋อโอเค ก็คือคลิปอื่นๆหรือรุ่นอื่นๆไม่ว่าจะเป็น New Shape Ford ก็มีแต่ Ford น้อยไม่ค่อยได้ลง Mazda Navara Titan Revo New Fortune 1.9 อะไรพวกนี้จะมีไว้ใน YouTube หมดแต่สำหรับพิเศษเลยคันนี้ ถ้าอยากเห็น ดูคลิปต่อไป คลิปนี้จบลงแค่นี้ทำให้คุณอยากดูเพราะคันนี้เป็นเชฟตาหวานเครื่อง 1,900 โบคู่มึงจะซูมทำไมเนี่ยอ๋อไม่ได้ซูมกูเดินเข้าไปเองใช่ป่ะโอเค ก็ คันนี้บอกไว้ก่อนว่าแอร์เย็นเพลงเพราะนี่แอร์มีครบหมดคอมแอร์มีครบหมดไม่ต้องดูไม่ต้องดู มึงไม่รู้หรอกไหนคอมแอร์มึงรู้เหรออ่ะดูคอมแอร์ดูคอมแอร์เอาไหนคอมแอร์มึงชี้
นี่นี่
มึงก็ชี้มือด้วยดิ
นี่นี่นี่
เอ๊มีสมองนี่
power อะไร
อย่าไปหลอกมันอย่าไปหลอกมันโอเคบางคนอาจจะถามว่า แล้วแผงแอร์อยู่ตรงไหน ไม่ต้องไปดูเดี๋ยวผมจะพาไปดูคลิปหน้าว่าแผงแอร์อยู่ไหนหม้อน้ำอยู่ไหนแบตเตอรี่อยู่ไหนคอมแอร์ไดชาร์จแต่งยังไงอะไรประมาณเท่าไหร่บ้าง ใครโทรมาเวลานี้วะเนี่ย ฮัลโหลครับ โอ้พี่บ้าเปล่าตีกอล์ฟเวลานี้ โอเคโอเครอร้านหูฉลามเลยครับครับครับ ก็
คุยกับใครอยู่เนี่ย
อ๋อคุยกับเพื่อนครับปกติก็กินหูฉลามกันทุกวันอยู่แล้วตีกอล์ฟก็โหบางทีตี 3อันไม่จบ ฮัลโหล มึงเอาเรือดำน้ำมามึงบ้าเปล่า
เหี้ยแล้ว
มึงไปจอดที่ท่าแหละเดี๋ยวกูส่งฮอไปรับ แค่นี้เนี่ย โทรมาทั้งวันในพวกนี้ก็ตามนี้นะฮะก็ยังไงก็ฝากติดตามด้วยว่าคันนี้ คลิปหน้าผมจะพาไปทำอะไรแต่จริงๆก็บอกไปเลยว่าจะพาไปจูนจะพาไปดู ตามนั้นแล้วมึงจะเดินหนีไปไหนเนี่ย
พี่เดินมาทำไมอะ
โอเคงั้นเดินตามกันมา ก็ ฝากไว้เท่านี้แหละฮะติดตามชมกันด้วยสวัสดี
Max Q got another one.